อยากกินอีกนะมันเปรี้ยวอร่อยด้วย
เอานะครับ ไก่เก่งเนี่ยนะฮะ ผมสรุปให้มันน้อยลงว่ามันมีอะไรบ้างในตัวมันเนี่ยนะครับสรุปให้มันน้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นก๋อย
ที่
พม่า นะครับหรือเชิง
ชีกินกับฉันสิ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋อยพม่า ก๋อยพม่าเชิงงอนอะไรก็แล้วอะไรก็แล้วแต่นะฮะไก่ตีเนี่ยนะครับ
ได้ค่ะ
สิ่งที่มันจะต้องมี
เบาๆ
นะครับ สิ่งที่มันจะต้องมี นะ อยู่ขอสองอย่างในตัวนี้มันต้องมีสองอย่างนะ สองอย่างให้มีให้ได้ หนึ่ง แข้งลึกคมแข้งลึก คมแข้งลึกแข้งดีอะนะครับผม ถ้าผมบอกว่าแข้งดีเนี่ยทุกคนมัน ทุกคนคนที่แบบ ยังไม่ใช่เซียนไก่หรืออะไรเนี่ยจะไม่จะไม่ค่อยเข้าใจคำว่าแข้งดี นะครับผมแข้งดีแข้งดีคือยังไงครับเสี่ย เดี๋ยวผมอธิบายคำว่าแข้งดีก่อน มันสรุปกับมันสรุปมาแข้งดีเนี่ยมันสรุปมาจากคำว่าแม่นคม ตีแข้งลึกตีแม่นตีคม ตี ตีแรง นะรวมเลยนะครับเรียกว่ารวมทั้งหมดเขาเรียกว่าแข้งดีเบอร์แข้งดีมันเรียกเยอะเบอร์แข้งดีมันเรียกเยอะเบอร์แข้งดีคม อ่า แม่น ยิ่งเยอะไปใหญ่เรียกคำเดียวสรุปรวมๆว่า แข้งดี อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมีประกอบกับแข้งดีก็คือ ความไว นะครับ ความไว ต้องเร็วด้วยแข้งดีแล้วต้องเร็วเร็วแล้วตีก่อนประมาณนั้น เคยเห็นไก่ที่มันหมุนเกี่ยวหากันไหม พอปากมันขึ้นมาจะไปจิกหัวคู่ต่อสู้เนี่ย มันจิกติดบ้างไม่ติดบ้างจิกบ้างไม่จิกบ้างมันบินก่อน ปั๊กเข้าไปเนี่ยคือตีก่อนเร็วกว่า นะ เขาจะเรียกว่าปากเร็ว นะครับผม แข้งดีปากเร็วแข้งดีปากเร็วแข้งดี อ่าคำว่าปากเร็วเนี่ยก็คือไก่ส่วนมากหลักๆเลยไม่ว่าจะเป็นก๋อยหรือม้าหรือเชิงอะไรก็แล้วแต่มันจะใช้ปาก ด้วย เขาก็เลยใช้เรียกรวมกันเลยว่า ปากเร็วแข้งดีปากเร็วแข้งดี นะก็คือความไวนี่แหละปากเร็วก็คือปาก
เอาเชียวยังกินยังไม่หมด
ปากก็คือปากมันจิกจิกเร็วจิกติดบ้างไม่ติดบ้าง
ฉันยังกินยังไม่หมดแหน
บอกน้องเลยลูก
เงียบ
บอก ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็คือ
ฉันยังไม่ได้
นะ ก็คือมัน มันเร็ว อืม ปากเร็วแข้งดีแค่นั้นแหละนะครับ ไม่ได้ขยี้เยอะหรอกนะแค่นั้นแหละ ปากเร็วแข้งดีหามา
จ้า
ไก่ที่มันถึงตัวกันแล้วเนี่ย แล้วมันยังไม่จิกกันตีอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหาหัวคู่ต่อสู้ไม่เจอแสดงว่า มันยังไม่ไว มันยังไวไม่พอที่ผมพูด ที่ผมพูดไวกว่านี้ นะครับ ยังไวไม่พอที่ผมพูดไป คือยังเดินอ้อมหากันหาหัวกันไม่เจอยังไวไม่พอ ถ้าไวพอ คุณจะ บิดหัวไล่ทันบิดหัวทันฝั่งนี้ทันบิดหัวฝั่งนั้นทัน หรือจ้องกันอยู่เนี่ยคุณมีแข้งเสิร์ฟ แข้งหน้าเสิร์ฟไป นะ อันนี้คือคุณเร็วกว่าคุณตีก่อนเร็วกว่าตีก่อนเร็วกว่าตีก่อน ได้เปรียบครับส่วนประกอบอย่างอื่นก็อาจจะเป็น รูปร่าง
เดี๋ยวฉันกินเอง
นะรูปร่าง ลักษณะดีก็ว่ากันไปกระดูกโครงสร้างดีก็ว่ากันไปนะแล้วก็ ผิวพรรณดีอะไรก็ก็แล้วแต่จิตใจดีอะไรพวกนี้อะไรที่มัน อะไรที่มันคู่ต่อสู้ก็มี ได้ เราก็มีได้เฮ้ยเสียแต่ถ้าเราไปเปรียบเนี่ย เขาโครงสร้างดีกว่ากระดูกแน่นกว่าเนี่ย เรา
เอาก็
เราก็เลือกไอ้ตัวที่มันเหมือนเรา ไม่ใช่ว่าเราเป็นไก่ ไก่ ไก่ คือว่าเราเป็นไก่พม่าพม่าแบบพม่าเยอะๆเลย แบบแบบเมสเลียงอย่างเงี้ย เราก็เอาไปตีกับพม่าง่อนอย่างเงี้ยมันจะไปตีมันอยู่ง่ายไหมล่ะ นะครับ นะไปตีกับม่าง่อนมันตีอยู่มันไม่อยู่ง่ายกระดูกก็คนละอย่างแล้ว เผื่อม่าง่อนกัด จิกบีบตีตัวขึ้นมาสักรอบนึงบางทีมันก็มีนะจากบางจังหวะ กระดูกโครงสร้างไม่ทันกันคือเราไม่ต้องสนใจหรอกว่าของเราจะเป็นยังไง นะครับผมเอาไวเอาแข้งดีปากไวไว้ก่อน นะแข้งดีปากเร็วไว้ก่อน เราไม่ต้องสนใจว่ากระดูกไม่นี่มันไม่แดงมันไม่งอนมันอันนั้นมันแล้วแต่คนชอบ ใครจะชอบแบบผิวผิวไหวดั่งสายน้ำใครจะชอบแบบรถถังก็เดินชน อ่าดุดันดุดันกระดูกดีได้เปรียบเขาเวลาเขาจะตีกับเราเนี่ยเขาก็ต้องกระดูกดีเท่าเรา เออมันจะได้ไม่เปรียบมันจะได้เปรียบใครล่ะนะครับบางคนเข้าใจผิดนะผมว่า โอ้ยนี่ไก่มันไม่มีกระดงกระดูกเลยเสียเนี่ยตัวเนี้ย ปากดี ปากเร็วปากเร็วแข้งดีก็ก็ช่างเถอะกระดูกไม่มี ตีแป๊บเดียวก็แผ่ว เราเอาไปตีกับตัวที่มันเป็นแบบ เป็นแบบเรา นะเราไปตัวกับตีตัวที่มันเป็นแบบเรา ไม่ได้เอาไปตีกับตัวที่มันกระดูกดี เราไปตีกับตัวที่แบบกระดูกเท่ากันกับเรา เรารู้เราดูเป็นเราดูออกกระดูกจับดูเรารู้กระดูกไก่ จับดูเรารู้ว่ามันสูงมันใหญ่มันเล็ก อ่า คืออะไรที่เรารู้เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจ
หวาน
ตอสั้นตอยาวเราดูออกเราดูเห็น ดูรู้ อ่า เรากอซุ้มฟาร์มไหนเรารู้ออกดูเป็นดูรู้ นะเวลาจะตีเนี่ยตีเอาเงินเนี่ยหรือจะตีเอาเท่ตีเอาเท่ก็ไปตีซุ้มฟาร์มใหญ่ๆ อ่าเช่น
ไปกินเบียร์
ไปตีเลย อ่าบุ๊กแบงค์พยักการก็ว่าไปกตัญญูฟาร์มอ่าพี่โอชัยยันอ่าโกเสียมสอมีสุวรรณไปตีเลยไปตีเอาเท่ไปตีเอาเท่ชนะเขาได้เท่ เอ ไปตีเลยนะแต่ถ้าคุยกับผมผมจะไม่ไปตีแบบนั้น ผมไม่ตีเอาตังค์ อืม ผมไม่ตีเอาตังค์ผมจะไปตีที่มันไม่แบบ ไม่ต้องเป็นซุ้มใหญ่ไม่ต้องไปตีกับไก่ที่เขาซื้อมาสามแสนห้าแสน
อยากกินไก่
ตีเอาตังค์อ่ะเออสักตีสัก ห้าหมื่นแสนอย่างเงี้ยไปก่อนไปก่อน
ไม่เอาแล้วเชียว
ไม่ใช่ว่าโอ้โหเสียนี่กระจอกไม่กล้าไปสู้ ซุ้มนั้นซุ้มนี้มันยังไม่ใช่เวลา มันจะมีเวลาและตัวนั้น เมื่อไหร่ ก็ต้องไปแบบเขา ไม่ใช่มีอะไรกูก็จะชนอย่างเดียวมีอะไรกูก็จะ ตีซุ้มใหญ่อย่างเดียว เลิกเลี้ยงก่อนเชื่อผม แพ้บ่อยๆเนี่ยทีมงานหายหมด เอฟ ซี หายหมดเลิกเลี้ยงก่อน ก็ถือว่าเจ้าของซุ้มเจ้าของฟาร์มนั้น บ้าดีเดือดเกินไป แต่ก็ดีใจนักเลงใจสู้ก็ถือว่าใช้ได้ นะ นะ แต่อย่าลืมนะ คำว่า เหลี่ยมคนเหลี่ยมไก่ต่างๆเนี่ย นะ นี่แหละมันกินกันอยู่ไม่เยอะหรอก
มาจากไหน
ไม่เยอะหรอกแค่นี้แหละ มันกินอารมณ์คน
อ๋อ
เหลี่ยมไก่มันกินอารมณ์คนเวลาเขาพูดยั่วยุหน่อยก็เอ้ยตีแม่งเลย เออมันสูงกว่าเราเท่าไหร่หรอกแม่งพูดมาแบบเหมือนเราจะไม่เก่งนะ โอ้เปรียบได้แค่นี้ไม่ตีก็ไม่รู้จะตีตัวไหนละอ่าพูดมาสักแม่มาตีตีพี่ตีอะไร อ่าตีสามยกห้าไปเลย ตีแสนหนึ่งล้านหนึ่ง อารมณ์แบบเนี้ยมันจะสู้เขาไม่ได้ เขาก็กะเอามาตีห้ายกล้านหนึ่งนั่นแหละไก่เขาอะ แต่เราอะกะไปตีสามยกแสนเดียวหรืออาจจะห้าหมื่น เขาพร้อมที่จะตีแพงอยู่แล้วเขาชนะมาห้าเที่ยวไอเราเพิ่งออกจากบ้าน เนี่ยแพ้เขาเลยทีนี้ผมเลยแหละคนหนึ่งอะแต่ก่อนอะ ผมไม่เคยกลัวใครหรอกสมอะไรผมตีหมดอะ ใครพูดยั่วยุผมใส่หมดอะที่ผมพูดมาเนี่ยคือผมผ่านพลาดมาแล้วไง ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมชนหมดแหละผมก็ตังมีเงินเออมีเงินกลัวใครล่ะ เรื่องเงินเล่นไก่ทีนี่วะผม เขา เอาไก่เขาต่อผมเสมอเลย ผมไม่เล่นผมไม่ลอง ต่อสามหนึ่ง ผมเสมอห้าแสน เสมอตัวของผมเนี่ย คนชี้หน้าผมเพียบเลย ไม่เขาชี้มือมาเขาจะเล่นกับผม ผมก็ไม่รู้จะเขียน ผมบอกเขียน เขียนพี่คนเนี้ยเนี่ยอ่ะพี่เซียนคนเนี้ย เนี่ยผมเอาพี่คนเนี้ย ห้าแสนผมเอาพี่คนนี้คนเดียว พี่ไปแบ่งคนอื่นไปเลยผมขี้เกียจเขียน เออ อ่าจะได้ห้าแสนนี่มันเสมอเลยนะเออเล่นใจใจไปเลย เล่นไหมเล่นกับผมไหมเล่นกับผมจำจำไว้ เขาต่อกันอยู่สามหนึ่งเอ้ยไปเล่นเสมอแค่ที่จะลองสี่ นี่ผมมันอย่างนี้ผมเนี่ย อย่าอย่ามาจอกก็แจ๊กอย่ามาพูดเนี่ยมีตังมีตังมันมันใหญ่มันจังแล้วมันใหญ่แล้วไงเสีย เสียเงิน เออแพ้เขาเนี่ยเออ แพ้เขาแล้วไก่ ไม่ได้อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวผมห้าวมาแล้ว เราต้องค่อยๆเข้าไปกระเซาะกระแสะแล้วก็ได้ออกมา นี่ความเก่งของคนอีกอย่างหนึ่ง นะ ชอบอีกแล้วคลิปนี้ชอบอีกแล้ว นะครับเอาไปเป็นประสบการณ์เอาไปเป็น วิทยาทานในการใช้ชีวิตในการทำไก่เลี้ยงออกเพาะพัฒนาเลี้ยงออกชนนะเพื่อพาณิชย์เพื่อขายด้วยอะไรก็ว่ากันไป นะครับ เร็วเร็วเร็วขยับมาเร็วเร็วเร็ว โอเคนะนะครับเจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับ โอ้โหตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ เลย กึบเลยกึบเลย อือหือกึบเลย นี่นะครับ